คุณเหมือนผมหรือเปล่าครับ ที่อยากจะมีรายได้จากการเขียนบล็อก แต่ก็มีปัญหาในการที่จะสมัครหารายได้จาก Google คลิปนี้ผมมีวิธีการมาแนะนำก่อนอื่นผมก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณพบใครที่มีปัญหาแบบนี้ก็คืออยากจะมีรายได้จากการเขียนบล็อก แต่ก็ไม่ผ่านการอนุมัติจาก Google สักที คุณก็สามารถที่จะแชร์ไปให้เขาชม เพื่อที่เขาจะได้นำไปแก้ไขปัญหาของเขานะครับ วิธีทำง่ายนะครับ มีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกัน 1. ไปที่เว็บไซต์ Affiliate วิธีการแก้ไขของผมก็คือใช้การตลาดแบบ Affiliate มาแก้ไขปัญหานะครับ ไปที่เว็บไซต์ Affiliate ขั้นตอนที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือไปที่โปรแกรม Affiliate นี้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ในเว็บไซต์ Affiliate นี้จะมีหลายเว็บไซต์นะครับ ให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น ลาซาด้า Shopee Banana To Shopping อะไรต่างๆ หลายตัวนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือสมัคร Affiliate ขั้นตอนที่ 3 ก็คือรับลิงก์ Affiliate และขั้นตอนที่ 4 ก็คือวางลิงก์ Affiliate ใน Blogger ของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เมื่อคุณกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ คุณจะมาพบกับหน้าต่างแบบฟอร์มของการสมัครเข้าใช้ Affiliate นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่คุณมีเว็บไซต์หรือเว็บบล็อกเป็นของคุณเองหรือไม่นะครับ คือมีเพราะว่าเราเขียนบล็อกไว้อยู่แล้วนะครับ เราแค่ต้องการอยากจะมีรายได้ด้วยการทำโฆษณาแบบ Affiliate ในบล็อกของเรานะครับ อันนี้คือ URL ของบล็อกเรานะครับ เราก็คลิกเข้าไปซะนะครับ แล้วก็คัดลอก จากนั้นก็ไปวางนะครับ วางเลยนะครับ พอวางเสร็จชื่อบล็อกมันจะปรากฏนะครับ จากนั้นเราก็ใส่อีเมลนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่าน พอตั้งรหัสผ่านเสร็จก็คลิกสมัครเลยนะครับ พอกรอกแบบฟอร์มการสมัคร Affiliate แล้วนะครับ เมื่อคุณส่งแบบฟอร์มไปเสร็จ คุณก็รออีเมลจากเว็บไซต์ Affiliate จากนั้นคุณก็ทำการล็อกอินนะครับ โดยการใช้อีเมลแล้วก็ password ที่เราตั้งไว้ตอนที่เรากรอกใบสมัครนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาหลังบ้านของ Affiliate แล้วนะครับ อันดับแรกเลยก็ให้คุณมาที่แคมเปญนะครับ คลิกมาที่แคมเปญนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่แคมเปญที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกว่าเราจะใช้เว็บไซต์ไหนในการที่จะนำเอาไปโฆษณาเพื่อรับรายได้จากค่าคอมมิชชั่นนะครับ เมื่อคุณคลิกได้กับเว็บไซต์ที่คุณต้องการอยากจะนำเอาสินค้าเขาไปโฆษณาแล้วนะครับคุณคลิกอย่างนี้แล้วคุณก็สมัครนะครับ คลิกเสร็จแล้วก็สมัคร เมื่อคุณสมัครเข้าไป คุณก็รอการอนุมัติก็ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาที่แคมเปญที่ได้รับอนุมัตินะครับ สมัครไว้หลายตัวโตชิบ้าเอยแอร์เอเชียนะครับ เจมาร์ทนะครับ AIS Shopee ถือว่า To Shopping นะครับBewell แล้วก็ ลาซาด้า แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ก็สมัครไปไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าใน Affiliate นี้นะครับ เขาจะเตรียมไว้ให้เราเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มารับลิงก์นะครับ จากนั้นเราก็คลิกลิงก์นะครับ ลิงก์ก็จะมา อันนี้คือลิงก์ของ ลาซาด้า ที่เราจะนำเอาไปโปรโมทนะครับ เราก็จะคลิกเป็นแบนเนอร์ก็ได้นะครับ แบนเนอร์เนี่ยเขาจะมีภาพมีอะไรให้เราหมด แต่ถ้าเราคลิกลิงก์เราก็จะต้องนำลิงก์นั้นไปหาภาพใส่นะครับแบนเนอร์เขาก็มีอยู่หลายตัวให้เราเลือกนะครับ มันจะมีภาพให้เราไปเรียบร้อย อย่างสมมุติว่าคุณชอบตรงนี้นะครับ คุณคลิกไปปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นโค้ดนะครับ HTML มันก็ advance มันก็ยากขึ้นไปหน่อยนะครับ ที่แน่ๆที่ผมแนะนำง่ายๆ ก็คือการรับเอาลิงก์ด่วนนี่แหละนะครับ ตรงนี้นะครับ Copy เสร็จนะครับ ก็ไปที่บล็อกของเรานะครับ มาที่ล่างสุดเลยนะครับตอนนี้อยู่ในการเขียนบทความนะครับ อันนี้ใส่ในบทความเลยนะครับ นอกจากที่จะใส่ภายในบทความแล้วด้านข้างเราก็ยังสามารถเนี่ยครับด้านขวามือเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะนำลิงก์ต่างๆ มาวางไว้ตามที่เราต้องการอยากจะให้มีโฆษณานะครับ ทีนี้เมื่อกี้เรารับลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับ เรารับมาแค่ลิงก์ด่วนนะครับ เราก็จะมาสร้างรูปเอง ในที่นี้นะครับ คุณก็ใช้วิธีการอัปโหลด แต่ในที่นี้นะครับ ผมก็อัปโหลดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับ มันอยู่ในบล็อกแล้วนะครับเราก็เลื่อนลงมา อันนี้ผมทำภาพไว้แล้วนะครับ แล้วก็คลิกเปิดเลย อันนี้ได้ภาพมาแล้ว ลาซาด้า นะครับ Shop at ลาซาด้า เราก็ใส่ลิงก์นะครับ ใส่ลิงก์เข้าไป เราก็คลิกลิงก์นะครับ เอาลิงก์เก่านี้มันออก ลิงก์ภาพมันออกนะครับ เลือกทั้งหมด แล้วก็วางนะครับ คลิกเปิดหน้าต่างใหม่ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็เซฟเสร็จ อันนี้คือบทความนะครับที่เราโพสต์ลง เรามาดูว่าเมื่อเราใส่ลิงก์เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือที่เราใส่เมื่อสักครู่นี้เมื่อเราคลิกนะครับ เมื่อคนคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็จะไปเปิดที่ ลาซาด้า อันนี้ก็คือโค้ดที่เขามีให้เราเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้มันก็มีสินค้ามากมายนะครับ ก็เลือกได้ตามปกติ ถ้าเกิดว่ามีการคลิกซื้อเราก็จะมีคอมมิชชั่นนะครับ ครับ อันนี้คือขั้นตอนของการทำหารายได้จากบล็อกของเรานะครับ จากการเขียนบทความโดยที่ไม่ต้องรอ Google AdSense อนุมัติในการสร้างรายได้จากบล็อกของเรานะครับ การที่จะรับโฆษณาจาก Google AdSense นะครับ ขั้นตอนมันเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทความการแก้ไขบล็อกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่างๆที่เขาแนะนำมานะครับ มันยุบยับไปหมดเลยนะครับทำให้เรายากในการที่จะรับโฆษณาจาก Google และอีกอย่างใช้เวลานาน ซึ่งวิธีการไปรับเอา Affiliate มาใส่บล็อกเลยนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดณตอนนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากที่จะมีความรู้ตรงนี้ ติดตามเทคนิคในการหารายได้จาก Affiliate ภายในช่อง YouTube ของผมนี่แหละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียโอกาสของการหารายได้แบบออนไลน์นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะรับเนื้อหาเกี่ยวกับการหารายได้ออนไลน์ในโอกาสต่อไป และพบกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ